ทรัพย์ บ้านสวนทรัพย์เพิ่มพูนสวัสดีครับ เช้านี้สายแก่ๆเวลาประมาณเก้าโมงหน่อยๆ อาการมึนๆงงๆครับเมาค้างเมื่อคืน <laughs> น้องสาว โทรมาบอก ให้วิทย์บ่อ รอ สูบน้ำเสร็จแล้วจะกลับมาเก็บปลาให้งั้น ก็เลยตั้งเครื่อง ปฏิบัติตามหน้าที่ ท่านประธานสั่งมาครับก็เลยจัดการให้ <coughs> ตั้งเครื่องสูบน้ำ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เดินท่อครับทีนี้ ท่อนี้เป็นท่อ ท่อผ้าล่ม ผ้าใบท่อผ้าใบเขาเรียกท่อผ้าใบหรือผ้าลมผ้าใบ ต่อสายยาวหน่อยครับยังไงน้ำก็ จริงๆน้ำเนี่ยละกะว่าคือแบบจะ วิทย์ เอาน้ำทิ้ง เอาไปใส่แปลงที่จะปลูกตะไคร้ครับ ก็เลยสายยางมันยาวก็เลยแบบ ให้มันผ่านแปลงชะอมไปด้วย ชะอมจะได้น้ำด้วยในระหว่างทางสายยางที่วิทย์ผ่านเข้าไป เนี่ยครับพอสูบ สักพักก็ น่าจะชื้นพอดีแล้วครับของแปลงชะอม ก็เลยต่อสายยางเพิ่มจาก แปลงชะอมลงไปแปลงตะไคร้ ตอนนี้ก็กำลังต่อครับ น้ำน่าจะยุบไปสัก หน่อยแล้วเนี่ยสายยางน้ำมาแล้วครับ พุ่งปื๊ดไปแล้ว นี่ตัดภาพมาที่แปลงตะไคร้ สายยางมันยาวครับเราก็ผ่าน แปลง ข่า มีข่าด้วยแล้วก็เนี่ยปล่อยตรงนี้แปลงที่ปล่อยลงเนี่ยจะเป็นแปลง ที่จะปลูกตะไคร้ครับ นี่น้ำลงแล้วท่านประธานมาแล้วครับ พร้อมทีมงาน เซนทาราคลินิกจากหนองคายครับ มีน้องหลายๆคนเลยมาช่วยเก็บปลาให้ ทีมงานน้องสาวครับเซนทาราคลินิก ความสวยความงามที่หนองคาย ปีใหม่ครับพาลูกน้องมาเก็บปลา ดูชุดท่านประธานเขา ลงบ่อเก็บปลาช่อนเขา นี่เข้ากันเลยครับ เสื้อลายเหลือง กางเกงดำเอาบูทให้ใส่บอก บูทพี่นี่ไม่ช่วยอะไรเลยเหมือนกันบูทยาว เพียงหัวเข่าเนี่ยแต่โคลนลึกกว่านั้นอีก สุดท้ายก็ต้องถอดครับลงลุยเลยทีนี้ สภาพนางเนี่ยได้เรื่องเลย เก็บปลาช่อนครับ ไซส์ปลาเนี่ยก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างตามขนาดแต่ส่วนใหญ่ไซส์เล็กเนี่ยคือแบบ จะจะไม่เอามา มาทำกินกันครับเอา เอาไปปล่อยไว้อีกบ่อหนึ่งแต่ วันนี้ไม่ได้มีภาพ มันยุ่งครับไม่ก็เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายภาพเก็บมาฝากให้ดูตอน คัดปลาไซส์เล็กแล้วเอาไปปล่อยลงสระอีกอีกอีกบ่อหนึ่ง คือมันยังไม่โตครับเดี๋ยวขุนต่อ ก็จะเป็นปลาที่เราคัดไซส์ที่แบบจะเป็นตัวละโลกว่าๆแล้วก็ ตัวละครึ่งโลสองขีดสามขีดอะไรประมาณนี้ เอามาทำกินกันตอนปีใหม่ เผาปลา เลี้ยงน้องๆทีมงาน เส้นทราคลินิกเนี่ยครับปลาช่อนที่ได้มา แล้วก็เมนู เผาปลาช่อน